สบายดี ผัดหมี่พี่น้อง ผัดหมี่ ผัดเส้น ซื้อมาแต่งานบางใดแล้วบ่นับไปแล้วจักแซ่บแซ่บบ่ลองเบิ่งพี่น้องไป เอาลองเบิ่ง ผักก็บ่มีได เพิ่นก็บ่ให้ผักให้หญ้าเลย มีนะหญ้าแถวนี้เอามาบ่กินเลยหญ้า คือมีขี้ฝุ่นบ่ คือว่าแล้วลมแรงขี้ฝุ่นหลายเนาะ โอ้ย ผมกับพี่น้องเอ้ย อืม ไปจั่งซี้ซะ แซ่บอยู่ได แต่ที่บ่มีผัก ผักในตู้ก็เบิดแล้ว อ่า คนขายก็บ่ได้เอาผักให้ เพิ่นก็ลืม เพิ่นบ่จัก เพิ่นบ่มี อืม แซ่บ คันแม่นซื้อมาใหม่ใหม่ตอน ตอนเพิ่นผัดใหม่แฮ่งสิแซ่บ พู้ อื้อฮือ แซ่บ หนาวพี่น้อง อย่านั่งบางๆหนาว โอ๊ย ผม อื้อ แซ่บนะ เข้มข้นดีอยู่เดะพี่น้อง อืม ขม มาเด้อ มาเด้อ สุผู้สุคนกินผัดหมี่นำกัน ผัดเส้นนำกัน ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ยินดีต้อนรับมาเด้อ แซ่บๆ แนมหาผัก ผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง เข้ากันกับอีกมัน ผักกะหล่ำ คักอยู่ ฝีมือเลาผัดก็แซ่บอยู่ อืม กินไปกินมาก็สิแยะๆขี้ดิน อ๋อ เพิ่นใช้อัน เพิ่นใช้หยังอันเนี้ย ตับบ่พี่น้อง อืม เลือด แซ่บอยู่ ปวดแขนเด้ แค่ โอ้ย แดดส่องเลยพี่น้อง อืม ถ้าแม่นมีผักคักขนาด ผักกะหล่ำหรือว่า กะหล่ำนั่นแหละ เข้ากัน แค้น มาเด้อผู้บ่าวตื่นเด้อลูกเช้า หนาวเด้อพี่น้อง นุ่งเสื้อก่อน เฮ้ย มานั่งอยู่กลางทุ่งกลางท่าละหนาวเอ้ย เสื้อมันบางลมพัดละบาวหนาว เอาล่ะพี่น้อง จะได้ก็ผากบรรยากาศคำนี้ก่อนมันยามแลงพี่น้องเนี่ยลมลมตกคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้ออื่นพ้อกันใหม่ ผิดพลาดใดขออนุญาตประทานเด้อพี่น้องสบายดี